ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบุญชูชาแนลครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเด้อผู้ใดกำลังหางัวเลี้ยงอยู่นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ข้อของฮ้อยดิวนะครับฮ้อยดิวงามเพิ่นกะมีงัวใหม่มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกได้ชมนี่กะ เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกน่าจะสามคู่นะครับพี่น้องครับ แล้วก็ มีงัวชาโลเล่ตัวหนึ่งนะครับเด้อตัวงามอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวบุญชูสิพาไปฟังราคากันนะครับผู้ใดหาชาโลเล่นะครับเนาะแล้วก็แม่ลูกหัวโลนคู่นี่ก็งามเด้อครับพี่น้องเด้อลูก หาตัวแม่ทั้งหมดนะครับอนาคตพ่อพันธุ์ก็มีคือเก่า อ่าพิกัดอยู่ที่บ้านสงเปลือยตำบลเขวา อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะเอาแดดฮ้อนพี่น้องครับเพื่อบ่เสียเวลาเดี๋ยวสิไปทักทายกับทางฮ้อยดิวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและก็ผู้ติดตามบุญชูทุกคนนะครับ
ครับผม
รอบนี้ก็มีงัวมาฝากคือเก่าครับผม
ครับ
ก็มีแม่ทอเอแม่ลูก แล้วก็งัวสาว แล้วก็
ครับ
ผู้รอก็เบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน อ่าส่วน Facebook ก็ชื่อว่าเสนีภาษาคำภาษาไทยครับผม เขามาส่งมาสอบถามมาวิดีโอคอลเบิ่งได้ครับผม
ครับ
ครับ
อ่ะตัวแรกเอาตัวไหนครับ
เอาตัวนี้เลยครับชาโลเล่
เอาตัวนี้เอาชาโลเล่ก้อนเหรอครับพี่น้อง
สาวชาโลเล่ครับผมฟันน้ำนม
เออเป็นเป็นงัวตัวแม่นะครับงัวสาวเนาะ
ครับ
น้องอายุจักเดือนเหรอครับ
ประมาณแปดเก้าเดือนครับ
อ่ะประมาณแปดถึงเก้าเดือนเป็นเอ่อชาโลเล่เลือดสูงนะครับพี่น้องแปดเก้าเดือนนะครับเป็นตัวแม่นะครับเอาเนื้อหนังกำเนื้อเงาหางนี่ใหญ่ดีละ
เลือดสูงครับ ครับ
ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่
โครงสร้างดี สูงประมาณร้อยยี่สิบครับ
ประมาณร้อยยี่สิบได้พี่น้องครับ
ครับเบิ้งเบิ้งหนาเพิ่นเบิ้งใบหูครับ
อ่ะ นี่เบื้องหน้าตา อ่ะหน้าตางามนะครับพี่น้องครับนี่
จมูกขาว เล็บขาว
ครับผม
ครับผม
อ่ะนี่
ขนตาขาวคือคือบ่งบอกถึงเลือดเลือดของเพิ่น
ครับผมอ่ะสายเลือดสูง
ครับผมเลือดสูง เลือดสูงครับ
อ่ะตัวนี้ฮ้อยดิวเปิดไว้ที่เท่าไหร่
เปิดไว้หมื่นเก้าครับ
ตัวนี้หมื่นเก้าได้พี่น้องครับใส่ใส่ร้อยยี่สิบนะครับเด้อต่อรองได้อีกส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ
ต่อรองได้ ครับ กล้ามเนื้อกล้ามขาดีครับ
เออนี่
ความสุความอ้วนความหยังพอดีครับ สมบูรณ์ดีครับ
ครับลึกดีอยู่พี่น้องครับอ่ะเบื้องมุมนี่ชัดๆอันนี้คือหมื่นเก้านะครับพี่น้อง
ครับ ต่อรองได้อีกเลยครับ
ต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะ นี่นะครับ
ครับไปเลี้ยงก็ดีใช้งานก็ได้ครับ
นี่ เออนี่ผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับงวดเชลเล่หาอยู่
ครับ
เอาเลือกเอา
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
นะครับ หมื่นเก้า
ครับผม
นะครับ ตอนนี้บ่มีเนาะ
ไม่มีตำหนิครับ
เออเอา เดี๋ยวบนชูสิบภาพเบื้องตัวต่อไปครับเดี๋ยวให้เอาตัวนี้เก็บจะเข้าก่อนนะครับเนาะตัวแรก เอออ่ะเอาไปเก็บก่อนครับ นี่เบื้องทางยาง นี่นะครับเนาะ เออเอา เดี๋ยวตัวที่สองจะเอาตัวไหนด้วยครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวบนชูสิภาพมาเบิ่งกันดูยาวๆกันเลยนะครับว่ามีหลายด้วยครับพี่น้อง โดยเฉพาะแม่ลูกเอาคู่
แม่ลูกลูกแรกครับ ลูกสาวเคฟสามหนึ่งครับ
เอาคู่นี้เลยเนาะ
แม่นครับ
อ่ะแม่สดลูกสวยครับพี่น้องครับคู่นี้ลูกเคฟสามหนึ่งเป็นงวดลูกแรก
สามเดือน
อันนี้ลูกไอ ของพอได้ก็เคฟสามหนึ่ง
เคฟสามหนึ่งครับ
น้องจักเดือนแล้ว
สามเดือนครับ
สามเดือนโอ้คุณนี่งามเลยล่ะพี่น้องครับสามเดือน แม่ทับไปครับนี่
ยังครับ
อ่ะแม่ท้องว่างอยู่นะครับพี่น้องลูกตัวแม่เด้อครับนี่ คู่นี้ฮ้อยดิวเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้สี่หมื่นสามพันบาทครับ
อ่ะคู่นี้สี่หมื่นสามนะครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้ของงามๆเกรด
แม่สดลูกสวยครับผม
เกรดสวยๆขึ้นมาอีกนะครับพี่น้องครับแม่สดลูกสวยเอาก็จะได้ของงามนะครับพี่น้องครับขึ้นหลักสี่สี่หมื่นสาม
อาทิตย์กลัวหางัวได้โคมเดียวนี่แหละครับ
<laughs> งบมันหายากพี่น้องครับ
หายากครับตัวดีหายากครับ
ครับผม นี่ นี่เด้อแผ่นหลังตัวนี้ตัวดีเด้อครับพี่น้องครับลูกเพิ่นนี่ นอกต่างๆเลยหลังเป๋ๆนะครับเนาะ ผู้ใดหาเกรดประมาณนี้อยู่กับเอาคู่นี้ไปนะครับพี่น้อง นี่เป็นงัวบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อ ได้แม่สดลูกสวยลูกเงาหางใหญ่ๆเอาอนาคตไกลครับผม
แม่กับเงาไง ครับ ลูกแรก
งัวลูกแรก
อนาคตอีกไกลครับ
อนาคตไกลตอนนี้บ่มีหรอกพี่น้องครับ
ครับ
เอา นี่ เบิ่งเอาเบิ่งลูกพี่น้องหนังข้อบักหนาเลยแหละ อ่ะ
นอกหนังเพิ่นมาดีครับหลังเปดีครับ
แม่น ทั้งหนังทั้งนอกเดี๋ยวให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับเนาะ หลังยางปี นะครับ เออเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่น อ่ะเบิ่งมุมไกลๆน้ำนะครับ นี่ตำนี้บ่มีอย่างเนาะให้ดิวเนาะ
ไม่มีตำหนิครับ
แม่แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับร้อยสี่สิบห้า
สูงอาร้อยสี่สิบห้าบ่ขาดครับ
เออร้อยสี่สิบห้าได้แท้ๆเลยพี่น้องอ่ะร้อยสี่สิบห้า เดี๋ยวให้เพิ่นเอาไปเก็บกันได้พี่น้องมันฮ้อนแดดโทษครับ เออนะครับ เออเอา จากได้ก็ มาเอานะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะพาเบิ้งคู่ต่อไปครับผม
เอาโคมหัวโล้นเลยครับ
โค้มหัวโล้นลูกตัวแดงๆนี่เนาะ
แมนแมนครับลูกแดงๆนี่ครับ
ลูกตัวแดงนั่นเด้อครับเด้อนี่เป็นเอ่อแม่หัวโล้นลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
ลูกสาว ลูกสาวของพริกแดง
ลูกของพริกแดงนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้ทางห้อยเดียวไหลออกมาใส่แม่นะครับเนาะ นี่ลูกพริกแดงจักเดือนแล้วครับนี่
สี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่าแม่นี่นี่สูงร้อยห้าสิบเท่าไหร่บุเดี๋ยว
สูงเลยเอาเอาเอาง่ายๆว่าร้อยห้าสิบบวกแล้วกัน
เอาตีใส่ต่ำๆให้ร้อยห้าสิบบวกเด้อครับพี่น้อง
ครับ เล่มหญ้าเล่มหยังนี่เก่งมากครับ
เออเดี๋ยวจับให้จับยกขึ้นให้เบิ่งกันพี่น้องสิบ่เห็นหน้าเพิ่น
ลูกแรกคือกันนะครับ
เป็นง้อลูกแรกคือกัน แม่ทับไว้ไป
ยังครับ
เออแม่ยังท่านได้ทับเด้อพี่น้องครับนี่อันนี้แม่ใส่ร้อยห้าสิบกว่า ให้ลูกแดงโบดแดงเข้มพร้อมเด้อครับเด้อนี่เบิ่งแม่
เชื่องดีครับ
ก่อนนะครับเนาะเชื่องเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไล่ลูกขึ้นมาก่อนนะครับ พี่น้อง ลูกลูกพริกแดงตัวเนาะ
ลูกพริกแดงครับ
ลูกพริกแดง นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลูกไป
หิวน้ำ
เดี๋ยวได้พี่น้องไล่ไปหาแม่มันก่อน เออ นี่นะครับ เออ อ่ะ
ไปละไป
ผู้ใดเฝ้ากันเลื่อนเบื้องราคาเอาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเพิ่นซั่วไปขู่กันก่อน ได้ละ เอา เอาคู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
สี่หมื่นสามพันบาทคือกันครับ
คู่นี้สี่หมื่นสามคือกันเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเด้อ
งวดติดหมู
มันพอหมูสี่หมื่นสามคือได้ลูกตัวแดงๆนี่เด้อครับเด้อ
แม่นครับแม่กะใหญ่ลูกกะใหญ่ครับ
แม่กับใหญ่ลูกกับใหญ่นะครับเนาะสี่หมื่นสาม นะครับ นี่ นี่ตัวลูกเพิ่นนะครับผุดแม่เพิ่นเบิ้งมุมไกลๆเอาบัดนี้ สี่หมื่นสามพี่น้องจะได้แม่ลูกสวยๆเอาไปหาแม่ลูกไป แล้ว ไปไป เออไปอยู่ใกล้แม่ก่อนนี่เออนี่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 เอาเบิ้งคู่กันมาเนี่ย สี่หมื่นสามนะครับพี่น้องครับได้คู่ใหญ่ๆนี่แหละลูกตัวแม่ได้ครับย่ำลูกนี่บักงามเลยนะครับ ตำนี้บ่มีอย่างเนาะ
ประกันตำหนิครับ
เอออ่ะเดี๋ยวสิพาไปคู่ต่อไปเลยพี่น้อง
นี่ครับคู่นี้ครับ
คู่นี่นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นลูก อ่าตัวแม่นะครับ
ลูกเมีย ครับ บ่มีประวัติพอ
ลูก ลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกห้าเดือนครับ
ลูกห้าเดือนนะครับเด้อ ลูกห้าเดือน ขึ้นมาลูก
เป็นเป็นงัวลูกแรก
เป็นว่าลูกแรกลูกห้าเดือนนะครับเด้อ แม่ทับไปนี่
แม่เพิ่นก็ ยังครับ
แม่ยังท่านได้ทับเด้อครับพี่น้องแม่สูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบกว่าเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะไปทางพุ่นออกไปหาแม่กันเลยเดี๋ยวมันทุด เออเอา คู่นี่นี่ฮ้อยดิวเปิดเท่าไหร่
สองหมื่นเจ็ดพ่อครับ
อ่ะคู่นี่สองหมื่นเจ็ดนะครับลูกตัวแม่พี่น้องเอาสองหมื่นเจ็ดนะครับเนาะ เบื้องหลายๆมุมใส่กันแม่ใส่ร้อยสี่สิบกว่า ย้ำนะครับต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับนี่ สองหมื่นกว่านะครับสองหมื่นเจ็ด เออ นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ้งลูกเป็นงวบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้อง นี่แหละ สองหมื่นเจ็ดเนาะ อ่ะค่อยๆเบิ้งไปคลิปกันสิประมาณสิบนาทีนิดๆเนี่ยแหละพี่น้องครับ อ่ะ นี่เลือกเอา ต่อไปยังมีงัวผูให้เด้อครับพี่น้องเด้อ เออเอามันจะไปหาหมูเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งงัวผูนะครับพี่น้อง เอองัวผูอยู่ทางที่ เดี๋ยวบนสู้น้ำไป <laughs> เออ เดี๋ยวตามไปดูทางนี้นะครับ เออ งัวผู
พื้นที่กว้างก็ต้องเงินจักหน่อยครับผม
ครับผม อ่ะ ตัวนี้งัวผูงามๆเดี๋ยวสิพาเบิ้งนะครับเนาะ เออ นี่แขนเอาเบิ้งหางก่อนก็ได้นะครับตัวนี้นี่ลูกพอไหนครับ
วิโก้สองล้านครับ
ลูกวิโก้สองล้านนะครับเด้อตัวตัวงามๆนะครับ
เจ็ด เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนนะครับส้นสูงเท่าไหร่เราให้ดีตัวนี้
ร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับตีต่ำๆให้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สองหมื่นสองพันครับ
นี่สองหมื่นสองถือว่าเปิดเบาๆให้นะครับพี่น้อง ผู้ใดกำลังหาอนาคตพอพันธุ์อยู่วีโก้สองล้านนะครับ เออนี่กะทรงสวย smooth ดีตัวแข็งตัวตันดี นะครับนี่เบื้องแนวหลังเบื้องแผ่นหลังเอา นี่แหละครับมันตัวใหญ่ก็นี่ก็ถือว่าได้แล้วราคานี่หรอกพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะนี่แข้งขาเหยียดดีนะครับ
อ้วน อ้วนโดยธรรมชาตินะครับบ่แม่นอ้วนหัวอาหาร
อันนี้มันอ้วนโดยธรรมชาติโดยพันธุกรรมของมันละพี่น้องลูกวีโก้
อ้วนหญ้าทำปกติครับผม
ไข่สองนะครับ นี่เบิ้ง เออเงาหางดูแผ่นหลังเอาเบิ้งมุมนี่ชัดๆอีกที่หนึ่ง นะครับ เออ นี่เดี๋ยวได้แดดมันจ้าป่ะเออไว้เลยเลยครับ ไว้เลยเอาไปหามูสนุก นี่นี่เบื้องด้านขวา เอาเบิ้งเอา ยังมีตัวผู้อีกตัวหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
นี่ตัวนี้สอง
ลูกไส้ออกฟอร์ดโลโจครับ
หมื่นสอง ลูกของโรโจ
ครับออกฟอร์ดโลโจ
โอออกฟอร์ดนะครับพี่น้องเดี๋ยวใจห้อยเดียวจะเอาไว้ออกไปให้กันนะครับพี่น้อง เออ นี่ เดี๋ยวหามุมถ่ายกัน ตัวนี้ลูกของออกฟอร์ดน้องจักเดือนแล้วครับนี่
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวก
แข้งขาใหญ่แห้งครับ
แข้งขาใหญ่หนังหนาลึกดี
ครับ
ตัวนี้ห้อยเดียวเปิดเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสองเท่ากันครับ
ตัวนี้กับสองหมื่นสองคือกันเด้อพี่น้องครับเอาผู้ใดหาตัวผู้อยู่ยกคู่ก็ได้เด้อครับ
แม่นครับ ยกคู่ราคาพิเศษครับ
สองหมื่นสอง ตัวนี้ลึกดีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ้งทางหน้านะครับ นี่
หนารอครับ
เบิ้งทางหน้าร้อนๆนี่แหละครับผม อ่ะเบิ้งแนวหลัง เดี๋ยวใส่เบิ้งมุมนี้อีก นะครับ เออโอเคอ่ะ นี่เอาเบิ้งมุมนี้ นี่นะครับนี่เบิ้งทายางทาก้าวขา เออเดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลังไกลๆนะครับเห็นไหมเดี๋ยวนะ เออ เดี๋ยวผมจะกินเฟี้ยงพี่น้องทางขวาเห็นไป เอาไปหมุนกัน นะครับ เอาเบิ้งคูนี่ไปน้ำก็ได้ผู้ใดเห็นบ่ชัดนะครับเนาะ คูนี่นี่สี่หมื่นเท่าไหร่บุ
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามนะครับเนาะ เออตัวผูเดี๋ยวสิภาพเบื้องหน้าเนาะ เบื้องด้านขวาของตัวนี้ อ่ะ นี่ อ่ะผู้ใดเห็นราคาเราไปเบื้องต่อกับปีใดเด้อครับพี่น้อง นี่
เห็น
นะครับ
หูอยากราคาแล้วมักแล้วโทรมาเลย
มา โทรมาเลยเอาปล่อยออกไปอย่างไปเลยครับเออเออออกมาจากหมู่กัน นี่ เดี๋ยวได้ผมจะยางออมให้เบิ้งสองข้างมันกิน อ่ะนี่นะครับ สองหมื่นสองนี่เบิ้งเอานะครับ นี่ดูชัดๆนะครับ เออ ไข่สองเอาตามนี้ก็บ่น่าจะมีหยังหรอกครับผม อ่ะเลือกเอาคอกฮ้อยดิวนะครับเนาะ นี่ กะมื้อนี้ของไอ้ฮ้อยดิวก็น่าจะมีให้ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมมักตัวไหนมาเลือกเอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับ
สวัสดีครับ